นี่ทรงใบหอกค่ะ อุสามณีเริ่มมีสีมาแล้ว เบิ่งพญาดำรง ตอนเอามาจากเพิ่นป้ายค่ะ มาอยู่นี่แดงหมด <laughs> บ่รู้ว่าป้ายสิขึ้นมาบ่ อดเอาค่ะ หน้าบ่ให้แต่ใจรักก็พอแล้ว อุสามณีเบิ่งอบไปอบมาเบิ่งบ่มีน้ำเลยค่ะ <laughs> ขัง ถึงขัง ถึงปล่อยให้น้ำแห้ง เวลาน้อยหน่อยค่ะ สวยบ่คะ เบิ่งอันนี้ก็แห้งอีกแล้วค่ะ ขังจนแห้ง เป็นตาน้อยใจจังเนาะ มันเวลา อันนี้คือคำแก้ตัวค่ะ สิพยายามเบิ่งให้ดี อันนี้เป็นไม้ที่เพิ่นยุบ ยุบลงไปแล้วก็เอาหัวเพิ่นมาหมักไว้ค่ะ บ่รู้ว่าเป็นหยังดอก แต่ก็มักอะค่ะ ใบออกสีแดงๆกับสีชมพูนี่มัก นี่ค่ะ เพิ่นเพิ่งงอกขึ้นมา เพิ่นยุบหรือเพิ่นอิหยังบุ ยุบประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณยุบนั่นแหละ เลี้ยงไม้บ่เป็นนำ <laughs> อันนี้ได้มาว่าซื้ออะไรนะ หงดาลุนค่ะ มีลูกแล้ว มีสองต้นแล้วลูก อดเอาเด้อค่ะ ไม้บ่มีตู้ <laughs> รองบประมาณ <laughs> อันนี้อสงไขยค่ะ บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดบุ เป็นบ่ค่อยงามปานใด เป็นนำคนเลี้ยง <laughs> สิได้เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินเพิ่นอยู่ค่ะ อันนี้ชื่อว่าดอกอีหยังคะ งามงามค่ะ พอดีมื้อนี้บ่มีแดดจักเทื่อค่ะ จนฮอดยามมื้อแลง ก็เลยบานตลอดมื้อเลย งามๆค่ะ สีเพิ่นงามๆ ตัวผึ้งหรือตัวอะไร อันนี้เพิ่นบอกว่าหางหงส์โบราณว่าซั่นค่ะ ได้มาในนามนั่นเด้ค่ะ ได้มาจากสวนหยังจำบ่ได้แล้ว แต่มันคล้ายๆกันกับอันฮกหลงเลยค่ะ แต่ฮกหลงเพิ่นสิทรงใบกว้างกว่านี้ เบิ่งไก่เพิ่นมาเชียร์ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนดูค่ะ หัววางโคโลอยู่ ไก่น้อย อันนี้สิเป็นฮกหลงค่ะ เพิ่นสิใบใหญ่ใบกว้าง แต่คือกันกับหางหงส์โบราณที่เพิ่นว่านะคะ นี่เป็นฮกหลง สิใบใหญ่ นี่ค่ะ อันนี้เพิ่นว่าหางหงส์โบราณอีหยังนี่แหละค่ะ แต่มันกัดสีคือกันกับอันฮกหลงเลย อันนี้สิเป็นนางรากแผงแดงค่ะ เพิ่นบ่ป้าย แต่ยังบ่มีลูกเลยเด้อค่ะ มีแต่หลอดใหม่กำลังขึ้นมา สิประมาณจาก 5-6 เดือนแล้วค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ลากันไปด้วยนางรากแผงแดงสวยๆนี่เนาะ ค่ะ จั่งใดอย่าลืมกดไลค์กดติดตามในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ